อ่ะก็สวัสดีนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับเป็นการหาลิมิตของลำดับอนันต์ ชั่วโมงที่ ที่ห้านะครับ วันนี้เราจะมาเรียนสูตรลัด ครับคุณครูจะยกตัวอย่าง นะครับคุณครูจะเอาตัวอย่างจากชั่วโมงที่สามแล้วก็ชั่วโมงที่สี่นะครับมาหาสูตรลัด เพื่อให้เราหาลิมิต ของลำดับอนันต์ได้ง่ายยิ่งขึ้น ต่อนะครับเรามาดูสูตรลัดในการหาลิมิตจากการสังเกต หลักการก็คือดู n นะครับที่กำลังสูงสุดของทั้งเศษและก็ส่วน นะครับดู n ดู n ที่กำลังสูงสุดของทั้งเศษและก็ส่วน นะครับแล้วก็มาพิจารณาดังนี้ข้อหนึ่ง ถ้า n กำลังสูงสุดนะครับดู n ที่กำลังสูงสุดของทั้งเศษและก็ส่วนแล้ว ปรากฏว่าเท่ากันนั้นลิมิตก็คือ ให้เอาสัมประสิทธิ์หน้ากำลังสูงสุดของเศษ ส่วนสัมประสิทธิ์หน้ากำลังสูงสุดของส่วนก็คือสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลข นะครับตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า นะครับสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า ต่อมาสอง นะครับถ้าดูแล้วนะครับ n ที่กำลังสูงสุด ของทั้งเศษแล้วก็ส่วน ปรากฏว่าเศษน้อยกว่าส่วน นะครับเศษน้อยกว่าส่วนนะครับกำลังสูงสุดเศษน้อยกว่าส่วนลิมิตจะเท่ากับ ศูนย์นะครับจำไว้ตัวนี้ ต่อมาข้อสาม ถ้าดูกำลังสูงสุดแล้วนะครับเศษ เศษมากกว่าส่วนนะครับเศษมากกว่าส่วนลิมิตหาค่าไม่ได้นะครับมีอยู่สามข้อ เท่ากันเอาตัวเลขข้างหน้ามาตอบนะครับเป็นเศษส่วนแบบนี้ ถ้าเศษน้อยกว่า ลิมิตเท่ากับศูนย์ถ้าเศษมากกว่า หาค่าไม่ได้ มีสามอย่างให้พวกเราได้จำ นะครับคุณครูจะใช้สูตรลัดนะครับใช้สูตรลัด กับตัวอย่างชั่วโมงที่สามเปรียบเทียบกัน ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับของชั่วโมงที่สามให้หาลิมิตของดับ an เท่ากับ ห้าส่วน n ปรากฏว่าตอบอะไรครับตอบศูนย์ ทีนี้ลองดูสูตรลัดนะครับสูตรลัด ลองดูนิดนึง ดู n ครับ n กำลังสูงสุดของเศษมันไม่มีใช่ไหมครับเศษเศษไม่มี n ดังนั้นกำลังสูงสุดก็คือศูนย์นะครับ n กำลังศูนย์ n กำลังศูนย์ได้หนึ่ง นะครับหนึ่งคูณห้าก็ได้ห้า ทีนี้ดู n กำลังสูงสุดของส่วนกำลังสูงสุดของส่วนก็คือ n n ตรงนี้ยกกำลังอะไรครับ ก็ยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับ n ตรงนี้ยกกำลังหนึ่งทีนี้เราก็ลองดูนะครับจากสามข้อ อ่ะระหว่างเศษกับส่วนตัวไหนกำลังมากกว่ากันครับเศษกำลังศูนย์ส่วนกำลังหนึ่งก็แสดงว่าเศษน้อยกว่านะครับเศษน้อยกว่า ก็แสดงว่า เวลาเราหาลิมิตลิมิตจะเท่ากับศูนย์ดังนั้นข้อนี้ ก็ตอบลิมิตเท่ากับศูนย์ก็เท่ากัน นะครับได้คำตอบเท่ากัน ต่อมา อ่ะก็ดูต่อนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างที่สอง นะครับของชั่วโมงที่สาม อ่าก็คือจงหาลิมิตของดับ an ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้เราใช้วิธีการแยกนะครับแยกเพราะตัวส่วนตัวเดียวก็แยกตัวนี้กับตัวนี้ พอแยกเสร็จเราก็ตัด แล้วก็กระจายลิมิตเข้าไปนะครับตามหลักการนี้ก็ได้ศูนย์ตัวนี้ได้สามปรากฏว่าลิมิตก็เลยตอบเท่ากับสาม ทีนี้เรามาดูสูตรลัดนะครับ อ่า สูตรลัดของข้อนี้นะครับข้อนี้ตัวนี้เราก็ไม่ได้คูณอะไรเข้าไปนะครับก็ปกติดูปกตินะครับเป็นเศษส่วนเดี่ยวๆนะครับไม่ได้บวกกับเศษส่วนอีก ตัวอื่นอีกนะครับเราก็ดูกำลังสูงสุดนะครับกำลังสูงสุด n กำลังสูงสุดของเศษ นะครับสนใจ n กำลังสูงสุดตัวนี้ไม่มี n ไม่สนใจนะครับ n กำลังสูงสุดของเศษตัวนี้ n กำลังสอง ดังนั้นตัวนี้คือตัวที่เราสนใจ มันมีตัวเลขข้างหน้าคือเลขสามแล้วก็เครื่องหมายบวกเอามาด้วยนะครับแบบนี้ ก็เอามาเฉพาะตัวที่สูงสุดเท่านั้นนะครับส่วนเลขหนึ่งตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่ตัวสูงสุด เราสนใจตัวสูงสุดเท่านั้น ส่วนถ้าตัวนี้ มีตัวเลขข้างหน้าก็เอามาด้วยนะครับถ้ามีเครื่องหมายสมมติตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบก็มาด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายลบอันนี้เป็นเครื่องหมายบวก ก็เลยตัวนี้เข้าใจว่าเป็นเครื่องหมายบวกอยู่แล้วนะครับ นี้ดูกำลังสูงสุดของส่วน ของส่วนมีตัวเดียวอยู่แล้วนะครับก็คือ n กำลังสองเราก็ยกมาเลย n กำลังสอง ขั้นตอนต่อมานะครับให้เราเปรียบเทียบ n กำลังสูงสุดคือ n กำลังสองของเศษกำลังสูงสุดของส่วนก็คือ n กำลังสอง แบบนี้ก็แสดงว่า ของเศษ กำลังสูงสุดของเศษกับของส่วนที่เท่ากันคือกำลังสอง ดังนั้นลิมิตจะเท่ากับเอาสัมประสิทธิ์เศษมาส่วนกับสัมประสิทธิ์ของส่วน นะครับสัมประสิทธิ์ของเศษ สัมประสิทธิ์ของเศษก็คือตัวเลขข้างหน้าตัวเลขข้างหน้าก็คือเลขสามนะครับเลขสามของเศษ ส่วนนะครับ ของตัวส่วนนะครับตัวเลขข้างหน้าก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมครับของไม่เขียนไว้ให้เราเข้าใจว่าเป็นเลขหนึ่ง แบบนี้ สามส่วนหนึ่งนะครับตัวนี้หารกันได้ก็คือได้เท่ากับสาม เท่ากับสามโอเคนะครับพอเท่ากับสามก็แสดงว่าเท่ากันใช่ไหมครับ เท่ากัน เราคิดวิธีตรงกับวิธีลัดก็เท่ากัน อ่าโอเคนะครับตัวอย่างที่สองอ่าต่อมาดูตัวอย่างที่สาม อ่าตัวอย่างที่สามก็เป็นเศษส่วนเดี่ยวๆนะครับเดี่ยวๆไม่ได้คูณอะไรเข้าไปนะครับข้างบนก็ไม่ได้คูณข้างล่างไม่ได้คูณ แล้วก็ เราก็ใช้วิธีดึงนะครับตอนนั้นใช้วิธีดึงออกมาก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับตัวอย่างที่สาม ของชั่วโมงที่สาม ดึงเสร็จเราก็ตัดออกใช่ไหมครับก็กระจายลิมิตเข้าไป ลิมิตแต่เราก็หาลิมิตแต่ละตัวนะครับสุดท้ายตอบหนึ่งส่วนสอง นะครับสุดท้ายตอบหนึ่งส่วนสองทีนี้มาดูสูตรลัดสูตรลัด เนื่องจากมันเป็นเศษส่วนปกตินะครับไม่มีอะไรคูณเข้านะครับเราก็หากำลังสูงสุด ของเศษสนใจกำลังสูงสุด n กำลังสูงสุดของเศษเราก็ดูนะครับตัวนี้ไม่มี n ตัดทิ้งนะครับไม่สนใจตัวนี้ n กำลังหนึ่ง ตัวนี้ n กำลังสองก็แสดงว่า n กำลังสูงสุดของเศษก็คือ n กำลังสอง ก็ยกมาครับแบบนี้ n กำลังสอง ไม่มีตัวเลขข้างหน้านะครับไม่มีตัวเลขข้างหน้า แล้วก็เครื่องหมายบวกก็บวกอยู่แล้วแบบนี้เอามาตัวเดียวนะครับเอาเฉพาะตัวสูงสุดเท่านั้น นะครับตัวอื่นไม่เอามา ทีนี้ก็มา n กำลังสูงสุดของส่วน อ่าของส่วน ก็ดูนะครับตัวนี้ไม่มี n ตัดทิ้งนะครับสนใจเฉพาะ n n ที่สูงที่สุด ตัวนี้ n กำลังสองสูงสุดนะครับสูงสุดแล้วตัวนี้ n กำลังหนึ่ง อ่าก็เอามาเฉพาะตัวที่สูงที่สุดเท่านั้นนะครับพร้อมตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าถ้ามี ครับตัวนี้เป็นเลขสองเราก็มาครับ เป็น สอง n กำลังสอง อ่าขั้นต่อไปครับเราก็เทียบเทียบกำลังครับตัวนี้กำลังสองตัวนี้ n กำลังสอง อ่าปรากฏว่า เท่ากันนะครับของเศษกับของส่วนเท่ากันครับกำลังสูงสุด ที่เราหามาได้ดังนั้นคำตอบก็ใช้สัมประสิทธิ์ของเศษกับสัมประสิทธิ์ของส่วนมาส่วนกัน แบบนี้ครับ สัมประสิทธิ์ของเศษนะครับก็คือตัวเลขข้างหน้า ก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมครับเขามีเขียนไว้ให้เราเข้าใจเป็นเลขหนึ่ง ส่วนตัวนี้อ่า ชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือเลขสองเราก็มานะครับข้างล่างครับตัวเศษกับตัวส่วน ตัวเศษเลขข้างหน้าคือหนึ่งตัวส่วนคือสองก็หนึ่งส่วนสอง ก็เป็นคำตอบที่เท่ากัน เห็นไหมครับก็สั้นสั้นลงเท่ากัน แบบนี้ อย่างที่สี่นะครับของคาบคาบที่แล้วนะครับชั่วโมงที่แล้ว ตัวนี้นะครับ ยาวนิดนึงนะครับ อย่างที่สี่ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับคุณครูลงคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับการหา สุดท้ายนะครับตอบ หาค่าลิมิตไม่ได้ทีนี้ลองมาดูสูตรลัดนะครับตัวนี้ตอบจำไว้นะครับหาค่าไม่ได้ ดูสูตรลัด เนื่องจากนะครับตัวนี้ เราแยกหาลิมิตไม่ได้นะครับ แยกหาแต่ละตัวไม่ได้นะครับเราต้องคูณเข้าก่อนนะครับก็คือคูณทแยง นะครับคูณทแยง โอเคนะครับคูณทแยงได้แบบนี้ครับคูณทแยงแล้วก็เอาส่วนคูณกัน คูณเศษสับจะเป็นแบบนี้นะครับ คูณไว้เรื่อยนะครับคูณเศษสับ n กำลังสองคูณ n กำลังสอง n กำลังสี่คูณไว้เรื่อยนะครับสุดท้ายได้ an เท่ากับตัวนี้ นะครับได้ an เท่ากับตัวนี้ อ่ะเวลาใช้สูตรลัด อ่าเราจะหากำลังสูงสุด กำลังสูงสุดของเศษ นะครับของเศษก็คือกำลังสี่ ใช่ไหมครับกำลังสี่มีแค่ตัวเดียวอ่ามีเลขสองอยู่ข้างหน้าก็เอาเลขสองมาด้วยนะครับแบบนี้ ก็ สอง n กำลังสี่ ทีนี้กำลังสูงสุดของส่วน นะครับสูงสุดของส่วน ก็ดูนะครับตัวส่วน สาม สอง หนึ่ง ก็คือสามก็กำลังสามใช่ไหมครับ อ่าแบบนี้ทีนี้เราก็ลองเปรียบเทียบดูกำลัง n กำลังสูงสุดของเศษคือ n n กำลังสี่ n กำลังสูงสุดของส่วนก็คือ n กำลังสาม อ่ะเปรียบเทียบแล้วนะครับปรากฏว่าเศษมากกว่าส่วนลิมิตจะหาค่าไม่ได้ครับถ้าเศษมากกว่า นั้นข้อนี้ก็ตอบ อ่าหาค่าไม่ได้ครับข้อนี้ก็ตอบหาค่าไม่ได้เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้เราหาค่าไม่ได้ ข้อเสร็จแล้วนะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับตัวนี้เราแยกหาลิมิตไม่ได้นะครับเราถึงต้องคูณไขว้นะครับทำส่วนให้เท่ากัน คูณไขว้ทำส่วนให้เท่ากัน โอเคนะครับ ต่อมาจะเป็นการใช้สูตรลัดกับตัวอย่างชั่วโมงที่สี่ก็คือคาบที่แล้ว นะครับคาบที่แล้วตัวอย่างที่หนึ่ง ลิมิตตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่ได้คูณไม่ได้บวกอะไรนะครับ เราแค่ดึงดึงออกมาดึงออกมา ทีนี้สูตรลัดนะครับสูตรลัด อ่าสูตรลัดตัวนี้เราก็ดูกำลังสูงสุดนะครับเนื่องจากไม่ต้องคูณอะไรเข้าไปนะครับตัวนี้ไม่ต้องคูณเข้า เราก็ดูกำลังสูงสุดตัวนี้สองกำลัง n นะครับสองกำลัง n ตัวนี้สามกำลัง n ตัวนี้สามกำลัง n กำลังสูงสุดของเศษนะครับเนื่องจากมันเป็นกำลัง n เหมือนกันนะครับกำลัง n เหมือนกันให้ดูฐาน ฐานตัวนี้ฐานสองตัวนี้ฐานสามยึดฐานสามครับเอามาให้หมดเลยนะครับตัวนี้ ยึดฐานสามเอามาให้หมดเลยครับ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวมากมากที่สุด แบบนี้นะครับมากที่สุด ทีนี้เราก็ค่อยมาแยกครับค่อยมาแยก อ่าลบลบอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับสามกำลัง n สามกำลังลบหนึ่งก็แยกมาเป็นแบบนี้นะครับ ฐานเท่ากันนะครับฐานเท่ากัน เอาเลขชี้กำลังมาแบบนี้แยกออกจากกันนะครับ แบบนี้ ทีนี้ สามกำลังลบหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งส่วนส่วนสามนะครับหนึ่งส่วนสามมาเจอลบกับตัวนี้ก็จะเป็นลบลบหนึ่งส่วนสาม ส่วนตัวนี้ก็คงเหลือไว้นะครับก็คือสามกำลัง n โอเคนะครับเสร็จแล้วตัวนี้ มากสุดนะครับสามกำลัง n สองกำลัง n น้อยกว่านะครับฐานน้อยกว่ากำลังเท่ากันนะครับ n ยึด n ข้างล่างก็จะเป็นสามกำลัง n นะครับบวกเก้าไม่เกี่ยวครับเก้า เราจะดูแค่ตัวมากสุดนะครับบวกเก้าไม่เกี่ยว ก็เอามาแค่สามกำลัง n นะครับแบบนี้ทีนี้ เราก็ดูครับเนี่ยตัวนี้สามกำลัง n ตัวนี้สามกำลัง n สังเกตนะครับมันจะเท่ากัน นะครับเศษและส่วนเท่ากันอพอเศษและส่วนเท่ากันนะครับเราก็จะจับสัมประสิทธิ์ของตัวเศษตั้งนะครับ หารด้วยของตัวส่วนนะครับตามตามการสังเกตแบบนี้ ของตัวเศษนะครับเราทำมาแล้วนะครับตัวนี้เรา ตัดออกนะครับเป็นลบหนึ่งส่วนสามข้างล่างของเรานะครับ ข้างล่างของเราตัวนี้คูณอยู่กับเลขหนึ่งนะครับข้างหน้าคือเลขหนึ่งไม่เขียนไว้ แบบนี้ อะไรที่หารด้วยหนึ่งนะครับก็จะได้ตัวนั้นก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสามนั้นลิมิตก็จะเท่ากับลบหนึ่งส่วนสาม นะครับก็ได้เท่ากัน นะครับคำตอบเท่ากัน ทบทวนนิดนึงนะครับเราจะยึดเอามาเฉพาะตัวที่มากที่สุดส่วนพวกบวกพวกนี้ไม่เอามานะครับไม่เอามา ต่อมานะครับ เป็นตัวอย่างที่สองนะครับ จากชั่วโมงที่แล้วนะครับตัวนี้ตอบ ลบ ตอบสองส่วนสามนะครับ ตอบสองส่วนสาม อ่ะดูนะครับลิมิตตอบสองส่วนสาม ตัวนี้สังเกตนะครับ ต้องคูณเข้าก่อนใช่ไหมครับ เนื่องจาก เรายังคูณกันไม่เรียบร้อยก็คูณเข้าก่อน ทีนี้ถ้าเราไม่อยากคูณนะครับ ก็ได้ครับ ไม่อยากคูณใช้สูตรลัด n กำลังสูงสุดของเศษ สังเกตเนื่องจากตัวนี้ n กำลังสอง สมมุติถ้าคูณกัน n กำลังสองคูณกับ n กำลังหนึ่ง ก็จะกลายเป็น n กำลังสามก็จะมากสุดเพราะนั้น เราก็จะ เอา n สองตัวนี้มาคูณกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ n นะครับ n ส่วนตัวนี้ อยู่กับเลขสองนะครับ ก็เอาเลขสองมาด้วยนะครับแบบนี้แบบนี้นะครับ พอจับคูณกันมันก็จะเป็น สอง n กำลัง สามกำลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นะ n เดียวคูณกับ n กำลังสองก็เป็น n กำลังสาม ทีนี้มาดู n กำลังสูงสุดของส่วน ของส่วนนี้ก็ ไม่ได้คูณอะไรนะครับ ก็หยิบมาเลยก็คือ n กำลังสามแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันมีตัวเลขข้างหน้า คงไว้นะครับเลขข้างหน้า ส่วนพวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เรายึดตัว มากที่สุดนะครับกำลังมากที่สุด n กำลังมากที่สุด ก็คือตัวนี้พร้อมด้วยเลขข้างหน้า นี้เราก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่างสองตัวนี้ อ่ากำลังสูงสุดของเศษและส่วนตัวนี้ n กำลังสูงสุดสามนี้ n กำลังสูงสุดสามเท่ากัน นะครับ เท่ากันดังนั้นเราก็ไปดูข้อหนึ่ง อ่าถ้าเท่ากัน อ่าถ้าเท่ากันก็คือลิมิตเอาสัมประสิทธิ์ เศษส่วนสัมประสิทธิ์ของส่วน ของเศษก็คือเลขสองใช่ไหมครับ ของส่วนก็คือเลขสามสัมประสิทธิ์ก็คือเลขข้างหน้า ก็จะเป็นสองส่วน สามแบบนี้มันหารไม่ลงตัวนะครับ หารไม่ลงตัวเราก็ตอบแค่นี้ก็จะเท่ากัน นะครับ ก็จะเท่ากัน ก็จะสั้นลงนะครับ ดู ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนี้ตอบ จากตัวอย่างที่แล้วตอบสอง ตอบสองทีนี้มันมาดูสูตรลัดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้บวกไม่ลบนะครับ มันอยู่ในรูทอ่าเราก็คิดได้เลย อ่ากำลังสูงสุดของเศษ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ n กำลังหนึ่งให้ดูที่ n นะครับ n กำลังสูงสุด ก็คือหนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่มันพ่วงเลขสี่แล้วก็ใส่รูทใช่ไหมครับ มีรูทคุมก็ยกมาด้วยนะครับ ยกมาด้วยกันแบบนี้ นี้เราก็ถอดนะครับ รูทสี่ก็คือสองอ่ารากที่อ่ารากที่ n ก็คือ n กำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ รากที่สองก็คือกำลังหนึ่งส่วนสอง แบบนี้ แล้วก็มาส่วน n กำลังสูงสุดของส่วน ก็ดูที่ n กำลังหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่มี n นะครับไม่เอามาคิด ตัวนี้ n กำลังหนึ่งอ่าแต่ว่ามันอยู่ในรูทรูทคุมอยู่ ก็รูทมาด้วยนะครับ แบบนี้ ทีนี้รูท n รากที่สองก็คือ n กำลัง อ่า n กำลังหนึ่งส่วนสองแบบนี้ ทีนี้เราก็มาดูกำลังครับ ขั้นตอนสุดท้ายอ่าพอเรา อ่า ตัวนี้ดูขั้นดูนะครับว่ากำลังเท่ากันหรือเปล่าเท่ากันนะครับตัวนี้ x หนึ่งส่วนสองตัวนี้หนึ่งส่วนสอง ดังนั้นถ้าเท่ากันนะครับเวลาหาลิมิตก็คือเอาตัวเลขข้างหน้าสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาส่วนกัน แบบนี้ของเศษของเศษขึ้นก่อนนะครับ ของเศษก็คือสองแบบนี้นะครับ ทีนี้ของส่วน เลขข้างหน้าคือเลขหนึ่งใช่ไหมครับเลขข้างหน้าคือเลขหนึ่ง ก็เป็นแบบนี้ก็สองส่วนหนึ่งหารลงตัวนะครับก็เท่ากับสองแบบนี้นะครับคำตอบก็เท่ากัน คำตอบเท่ากัน นะครับมาที่ ข้อสี่ นะครับดูข้อสี่นิดนึง ข้อสี่นี้ตอบยาวๆนี้นะครับ square root สองบวก square root นะครับจากตัวอย่างครับที่แล้วตอบหนึ่งส่วนสอง มาดูนะครับสั้นๆวิธีลัดนะครับถ้าเรากระจายลิมิตเข้าไป มันไม่สามารถหาได้ใช่ไหมครับ กระจายเข้าไปดังนั้นเราต้องใช้สังยุตเข้ามาคูณแบบนี้ นะครับใช้สังยุตเข้ามาคูณ ครับก็คือตัวตรงข้ามนะครับโจทย์เป็นลบสังยุตก็จะเป็นบวกนะครับสังยุตเป็นบวก ก็คูณนะครับใช้สูตรผลต่างกำลังสองหน้าลบหลังหน้าบวกหลัง ก็คือหน้ากำลังสองแบบนี้นะครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองพอลบเสร็จสับมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่าตรงนี้นะครับลบกันตรงนี้ตัดตัด ก็ระวังนิดนึงนะครับตัวนี้มันมีลบคูณอยู่ เวลาเอารูทออกก็เอาลบคูณเข้าไปนะครับลบ n กำลังสอง ลบคูณบวก อ่า แล้วก็ได้ลบแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ตัดกันตัดกันก็เหลือ อ่าที่จริงต้อง สอง n ลบหนึ่งนะครับครูพิมพ์ผิดอ่าตรงนี้เหลือ สอง n ลบหนึ่ง โอเคนะครับงั้นกำลังสูงสุดของเศษนะครับของเศษนี้สองนะครับเลขสอง ก็จะเป็นอ่าตัวนี้ครูพิมพ์ผิดมันเลขหนึ่งนะครับตัวนี้โทษทีนะครับโทษที ตัวนี้ n อ่า n เดียวนะครับดังนั้นก็จะเหลือ n n ตัวเดียวนะครับกำลังสูงสุดก็คือ n n ตัวเดียวนะครับ n ตัวเดียว นี้ ของส่วนครับทีนี้ของส่วนของส่วนนี้ อ่า root n กำลังสองใช่ไหมครับ ถอดออกมา อ่า n กำลังสองมันอยู่ใน root นะครับก็ยกมาเลยนะครับยก root มาด้วยนะครับตัวนี้ก็ n กำลังสองมันเท่ากันใช่ไหมครับมันมากเหมือนกันก็ยกมาด้วยครับ ตามโจทย์มันบวกกันนะครับตรงนี้บวกกันก็ใส่เครื่องหมายบวกทีนี้ root เราก็ถอด root n กำลังสองถอดออกมาก็จะเป็น n ครับเครื่องหมายบวกก็คงเดิมตัวนี้ root ถอดออกมาก็จะเป็น n กำลังสองถอดออกมาก็จะได้ n ครับ n บวก n ก็จะเป็น อ่า สอง n แบบนี้นะครับ สอง n แบบนี้ทีนี้เราก็เทียบกำลังสูงสุดของเศษนี้กำลังหนึ่ง นะครับ n กำลังสูงสุดของส่วนก็กำลังหนึ่ง ดังนั้นมันก็จะเท่ากันใช่ไหมครับเท่ากันให้จับสัมประสิทธิ์ถ้าเท่ากันนะครับตัวนี้กำลังหนึ่ง n กำลังหนึ่งตัวนี้ n กำลังหนึ่งเท่ากัน ก็จับตัวเลขข้างหน้ามาส่วนกันนะครับเลขข้างหน้าตัวนี้ ก็คือเลขหนึ่ง ใช่ไหมครับตัวนี้เลขข้างหน้าก็คือเลขสองก็จะเป็นหนึ่งส่วน สอง ครับคำตอบก็จะประมาณนี้ ถ้าเราเทียบกับ สูตรลัดนะครับแล้วก็คิดแบบทางตรง อ่ะต่อเป็นตัวอย่างเพิ่มเติม อีกนิดนึงนะครับข้อนี้ก็ คิดปกตินะครับ นะ คิดปกติ แต่เรา ไม่ได้คูณนะครับไม่ได้คูณอะไร คิดปกติ ก็เทียบกำลังสูงสุดนะครับถ้าเราใช้สูตรลัดกำลังสูงสุดของเศษ ทีนี้ มันมีสองกำลัง n กับ n กำลังห้า ระหว่างสองตัวนี้ตัวไหนจะมากกว่ากัน นะครับตัวนี้นะครับมากกว่าสองกำลัง n จะมากกว่า นะครับของส่วนของส่วนนะครับจะเป็น ตัวนี้ไม่มี n นะครับก็คือ n กำลังห้า ครับ n กำลังห้า ที่มานะครับที่มา เพราะว่า ตรงนี้ครับ n ถ้ามันเป็นเลขชี้กำลังนะครับมันจะมากกว่า n ที่อยู่ข้างล่าง ครับ ถ้าฐานมันมากกว่าหนึ่งใช่ไหมครับ สังเกตดีๆนะครับถ้าตรงนี้มากกว่าหนึ่งฐานมากกว่าหนึ่ง ถ้า n เป็นเลขชี้กำลังจะมากกว่า n ที่อยู่ข้างล่างครับแบบนี้นะครับ n ที่อยู่ข้างบนนะครับจะมากกว่า n ที่อยู่ข้างล่าง ถ้าตัวนี้มากกว่าหนึ่งนะครับถ้าฐานมากกว่าหนึ่งตัวนี้เป็นฐานสอง เห็นไหมครับถ้า r มากกว่าหนึ่ง ทีนี้ระหว่างสองตัวนี้นะครับมันก็จะได้ เศษมากกว่าเห็นไหมครับเทียบกัน ครับว่า n อยู่ข้างบนจะมากกว่า n ที่อยู่ข้างล่าง นะครับถ้าตัวนี้มากกว่าสอง n มากกว่าหนึ่งนะครับมากกว่าหนึ่งดังนั้น เศษมากกว่าส่วน ลิมิตก็จะหาค่าไม่ได้ นะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นสูตรลัด เล็กๆน้อยๆนะครับก็ทบทวนนิดนึงนะครับถ้าเท่ากันเอาสัมประสิทธิ์เอาตัวเลขข้างหน้ามาตอบ ถ้าเศษ น้อยกว่าตอบศูนย์ นะครับถ้ากำลัง n ของเศษมากกว่าก็คือหาค่าไม่ได้ นะครับวันนี้ก็จะเป็นคาบสุดท้ายนะครับจบเรื่องลิมิตเดี๋ยวครูมีเพิ่มเติม ตัวอย่างลำดับแกว่งปัด อีกสองตัวอย่างนะครับอีกคลิปหนึ่ง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ นะครับเหมือนเดิมครับ